เอาละครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง fontaine ข้อมูลที่อาจจะมาในอนาคต ตอนนี้ยืนยันได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับว่าจะมาตามที่ผมบอกสำหรับสายเปย์ Genshin ผมขอแนะนำร้านของเพจพ่อมด Clever Pay เพจนี้เขาเติมโดยใช้แค่ ยู ไอ ดี โดยไม่ขอ ไอ ดี pass ใดๆจากผู้เล่นทั้งสิ้น ปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แถมยังถูกกว่าเติมเองอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ทางเพจพ่อมดยังจัดโปรโมชั่น โดยใครที่นำ Code ส่วนลดใน description ของคลิปนี้ ไปแจ้งแอดมินตอนใช้บริการจะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลเมดิทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม White Sky fontaine ประเทศแห่งน้ำที่กำลังจะเข้ามาเป็นประเทศที่ ห้า ของเกม fontaine เป็นประเทศแห่งความยุติธรรมที่บูชาเทพโฟคาลอส เทพแห่งความยุติธรรมมีชีวิตอยู่ในความวุ่นวายแห่งการตัดสิน และโหยหาการพิพากษาเทพตนอื่น แต่เธอก็ยังเข้าใจดีว่าไม่ควรเป็นศัตรูกับกฎแห่งสวรรค์ได้ข่าวว่าเทพตนแรกส่ง spy ไปทั่วเทแวตเพื่อส่องดูเทพตนอื่นด้วยนะ แต่พอมีเทพตนใหม่ขึ้นมาแทน spy ดันไม่ชอบซะงั้นก็แตกแยกสิครับ แล้วผมก็เคยย้ำไว้หลายรอบแล้วนะคุณผู้ชม ว่าเทพน้ำมีสองรุ่น เหมือนอินาซุมะกับซูเมรุ เทพที่เป็นต้นกำเนิดเหลือแค่เวนติกับจงลี่ครับ พวกเขามีอายุมากกว่า สามพัน และ หกพัน ปี ส่วนเมืองที่เหลือก็มีแต่เทพตนใหม่ขึ้นมาแทน เทพน้ำโฟคาลอสมีข่าวลือว่าใช้ดาบเล็กด้วยนะครับ ส่วนว่าจะเก่งกว่านายน้อยได้ไง ผมก็คิดว่ายังไงเทพก็ต้องออกมาโหดอยู่แล้ว ออกมามีประโยชน์รอบด้านแน่นอนครับ ดูอย่างเทพทั้งสี่ที่ออกมาได้เลย พวกเขาจะเน้นไปด้านใดด้านหนึ่ง อย่างเวนติก็รวบดีที่สุด ปู่จงก็โล่แข็งที่สุด เอก็ฟื้นฟูโหดที่สุด ulti ปาดไปแป๊บหนึ่ง ulti ใหม่ได้อีกสองรอบ ไม่ใช่แหละ รอบเดียวพอเนาะ ส่วนไนดะก็สายชำนาญธาตุที่ โอ พี ที่สุด เชื่อม damage มอนได้อีก แล้วเทพน้ำโฟคาลอสล่ะครับ จะเป็นอะไรดีที่สุด หรือจะ heal ดีที่สุด แปะน้ำรัวที่สุดอะไรแบบนี้ คุณผู้ชมคิดว่าไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สายของเทพน้ำผมก็คิดว่าเป็น support อีกนั่นแหละ เพราะสี่เทพก็มาสาย sup กันหมดเลย จะฉีกมา ดี พี เอส ก็ยังไงอยู่เนาะ แต่ก็ไม่แน่ครับ ก็นายน้อยก็เป็น sup ไม่ใช่เหรอ ถ้าเทพน้ำมาเป็น ดี พี เอส ยืนสนามก็อาจจะเป็นไปได้ใครจะไปรู้เนาะ โอเค ต่อไปมาพูดเกี่ยวกับตัวประเทศกัน ผมได้ข่าวมาอีกแล้วว่า fontaine จะอ้างอิงมาจากเมืองหลวงของสองประเทศ คือลอนดอนประเทศอังกฤษ และปารีสประเทศฝรั่งเศสนั่นเองครับ ชื่อ fontaine ก็แปลว่าน้ำพุนั่นแหละเนาะ ข้อมูลยังบอกอีกว่า fontaine เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมและศิลปะ เป็นประเทศที่เชิดชูความงดงาม ใน fontaine ยังมีองค์กรหรือศูนย์วิทยาศาสตร์ที่ทำการวิจัยเครื่องจักรและพลังงานภายในด้วยแถมยังมีสิ่งประดิษฐ์มากมายที่ใช้กันทั่วเทแวตนะครับ อย่างเช่น กล้องถ่ายรูปกับถ่ายภาพยนตร์ บางทีอาจจะมีรถจักรไอน้ำก็ได้ มโนไว้นิดนึงเนาะ แล้วสิ่งที่จะเข้ามาในอนาคตที่เป็นระบบดำน้ำ อันนี้ก็น่าลุ้นนะครับว่าจะทำระบบออกมาเป็นยังไง ผมบอกเลยว่าใครที่ไม่กลัวทะเลไม่กลัวน้ำลึกอาจจะชอบนะ แต่คนที่กลัวนี่สิ ผมก็เข้าใจนะขนาดผมไม่กลัว แต่พอดูเกมที่อยู่ใต้น้ำกับภาพใต้น้ำผมก็ยังรู้สึกหวั่นๆเลยครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไรจะโผล่มา แต่ทะเลของเทแวตเป็นน้ำใสอาจจะเห็นหมดก็ได้เนาะ เหมือนใน พี วี เลยใส ปิ้ง แล้วถ้าพวกตัวว่ายไวๆอ่ะอยู่ๆโผล่มานี่ผมก็ลั่นเหมือนกันนะแต่ระบบนี้โผล่มาทุกคนก็ฮือฮากันมากครับเดี๋ยวเขาคงทำให้ monster น่ารักเองแหละแบบทำให้ไม่ดูน่ากลัวอะไรแบบนั้นหวังว่านะไม่ใช่มาแบบเป็นตัวยึกยืออะไรอย่างงี้อีกกลัวเขาไปใหญ่เลย เนื้อเรื่องจะมีการแบ่งฝ่ายกันอีกแล้วครับตัวแปรที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายสงบลงหรือเข้าใจกันได้ก็ไม่มีใครเลยครับนอกจากเรานี่แหละแล้วก็ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆภายในประเทศแล้วถึง fontaine จะดูมีเทคโนโลยีล้ำสมัยอยู่แต่พลังงานก็ใช่ว่าจะใช้ได้ตลอดเรื่องพวกนี้ก็รอการแก้ไขจากเรานี่เองต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวละครที่จะเข้า fontaine นะครับลินนี่กับลินเน็ตเป็นนักมายากลหนุ่มน้อยลินนี่คนนี้นี่เอง มาแบบนี้เยอะๆก็ดีนะผู้ชมโอเคมาดูฝั่งพี่สาวกันบ้างหรือน้องสาวอันนี้ต้องถามข่าวลือแต่ผมจะไม่เอา leak มาใส่ในนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นสาวหูแมวถ้าเป็นแมวแท้นี่ลินนี่อาจจะเป็นหนุ่มน้อยหูแมวก็ได้นะก็เป็นพี่น้องกันนะเนาะแต่ใส่หมวกปิดกับไม่มีหางเนี่ยสิจริงๆข้อมูลแทบไม่มีอะไรนอกจากที่คิระระบอกมาเลยนะครับว่าเธอนั้นเคยเจอลินนี่ที่เป็นนักมายากลแต่ที่แน่ๆเข้าตู้ให้สุ่มแน่นอนเพราะทั้งคู่เป็นตัวละคร spoil ตั้งแต่เกมเปิดเหมือนเหมือนกับพวกอายากะเลยต่อไปก็เป็นเทพน้ำที่มาแน่อยู่แล้วลักษณะจะมีความคล้ายเซเล่นิดๆรอเสียงพากย์ออกมาก่อนครับจะได้รู้กันว่าเป็นเซเล่ไหมอาจจะเหมือนอาฮิดะกับเทเลซ่าใน Honkai Impact Third ที่เหมือนแค่สีผมกับเสียงพากย์คนต่อไปที่จะเข้ามาก็เป็นผู้พิพากษาสูงสุดที่มาในรูปแบบผู้ชายตัวสูงก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะที่ประเทศแห่งความยุติธรรมจะมีผู้พิพากษาตัวละครอื่นก็เป็นนักข่าวจาก Steambird เป็นนิตยสารของ fontaine นะครับตอนนี้มีมาสองคนซึ่งแกสตันไม่เกี่ยวแน่นอนเพราะเป็น เอ็น พี ซี ยืนอยู่หน้าคฤหาสน์ของโดลี่ไปแล้วส่วนตัวละครเล่นได้อย่างชาลอตในอนาคตเข้าตู้แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะท่าน้ำแข็งด้วยตัวละครดีไซน์สวยๆทั้งนั้นมีหนุ่มน้อยตาสวยมาเพิ่มด้วยแล้วก็ตัวละครคล้ายๆซัมโปใน Honkai Star Rail มาเป็นห้าดาวน้ำแข็งครับต่อไปจะมาเป็นสิบกว่าตัวละครเลยมีโมเดลเหมือนหนึ่งในเจ็ดแม่มดมาด้วยอีกนะส่วนตัวละครอื่นผมก็เคยลงไว้ในเฟซแล้วเนาะแล้วข่าวลือก็น่าจะมีเยอะมากมายแล้วแต่ผมไม่เอามาลงใน YouTube นะครับรู้สึกกลัวนิดนึงการแต่งตัวก็มาสไตล์ฝรั่งเศสเลยก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับว่าอ้างอิงมาจากฝรั่งเศสกับอังกฤษโอเคสุดท้ายมาพูดถึงเรื่องผู้บริหารฟาทุยที่คาดว่าจะมานั่นก็คืออเลชิโนคุณแม่ในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าเธอเป็นผู้สร้างเหล่าทหารและสายลับมากมายและส่งไปเป็น spy ในต่างประเทศลือกันว่าอเล็กชิโนจะเป็นบอสรายสัปดาห์ใหม่ฟาทุยอีกคนหนึ่งก็คือผู้บริหารอันดับที่เจ็ดแซนโดเนข่าวบอกมาว่าจะเป็นตัวเล่นได้ด้วยครับแล้วอเล็กชิโนผมล่ะถ้าเป็นบอสแล้วตายด้วยเท่ากับโฮโยตัดตัวละครที่คนชอบมากที่สุดทิ้งไปเลยนะตอนมาคือทุกคนฮือฮามากเจลุคนี้คนอย่างชอบครับผมก็ชอบแต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับโฮโยเวิร์ดนั่นแหละครับส่วนตัวผมก็คงให้อภัยยากนิดนึงอะถ้าอเล็กชิโนตายเกมนี้ถ้าใครไม่กลับใจก็เท่ากับตายนั่นแหละครับซึ่งผมก็เศร้ามากเลยแต่ส่วนอื่นที่จะเข้ามา fontaine แน่ๆก็ประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมเรื่องฮือฮาจะมีมาอย่างไม่ขาดสายเลยครับรอ patch สี่จุดศูนย์ มา fontaine ก็อาจจะเริ่มมาแล้วพอ สามจุดแปด เสร็จจะขึ้นเป็น สี่จุดศูนย์ เลยนะครับส่วนตอนนี้เราอยู่ สาม มจุดเจ็ด อยู่ รออีกไม่กี่เดือนเท่านั้น โอเค ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมแบบชัดๆ ผมก็จะมาทำคลิปให้อีกทีนะครับ เนื้อเรื่อง fontaine จัดเต็มแน่นอนเรื่องประวัติไว้ใจผมได้เลย กด sub ไว้เพื่อรอดูได้เลยนะคุณผู้ชม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน รอคลิปใหม่ๆจากผมกันได้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย